เรื่องย่อละครสายรุ้ง เพราะสายรุ้งคือจุดหมาย ทุกคนจึงต่างมีสายรุ้งของตัวเอง และเมื่อเธออยากเห็นสายรุ้งของเธออีกครั้ง ความหวังครั้งนี้จะสมปรารถนาหรือไม่ แม้ความฝันนั้นจะไกลเกินเอื้อม แต่ความฝันคือพลังที่ทำให้หัวใจที่แตกสลายกลับมามีความหวังอีกครั้ง เพื่อเดินไปให้ถึงสายรุ้งของชีวิต เมธินีหรือเม นางแบบสาวที่มีใบหน้าสวยอย่างสาวลูกครึ่ง ต่างจากเจนจิราหรือเจน น้องสาวแท้ๆ ที่มีใบหน้าสวยหวานอย่างไทยแท้ จนทำให้มัณฑนา แม่ของทั้งสองคน ถูกนินทาว่านอกใจสามีคือฉายแสง เพราะมัณฑนาเป็นนักร้องตามร้านอาหารที่พัทยา มีทั้งชายไทยและต่างชาติมาติดพันก่อนแต่งงานกับฉายแสง ญาติพี่น้องของฉายแสงต่างไม่ยอมรับมัณฑนาและเมธินี โดยเฉพาะพันดาว น้องสาวของฉายแสง พันดาวออกตัวชัดเจนว่าไม่ยอมรับมัณฑนาเป็นพี่สะใภ้ เพราะฉายแสงเป็นถึงวิศวกร การงานดี ฐานะดี พันดาวหมายมั่นอยากให้ฉายแสงรักกับปาริสาเพื่อนสนิทของพันดาว ซึ่งปาริสาแอบชอบฉายแสงมานานแล้ว พอรู้ว่าฉายแสงแต่งงานกับผู้หญิงอย่างมัณฑนา จึงเสียใจและเกลียดมัณฑนา ทำให้ตลอดเวลาที่มัณฑนาอยู่กับฉายแสง ต้องเจอกับพันดาวและปาริสา สร้างเรื่องว่ามัณฑนาเป็นผู้หญิงสำส่อน มีผู้ชายมากมาย และยังยุแหย่ว่าเมธินีเป็นลูกชู้ แต่ฉายแสงไม่ฟังใคร และยังปกป้องว่าเมธินีคือลูกของเขา ทำให้เมธินีรักฉายแสงมาก ส่วนมัณฑนาตอบแทนความรักของฉายแสง ด้วยการเป็นแม่ที่ดีและภรรยาที่ดี จนกระทั่งเมธินีอายุ 10 ขวบ และเจนจิราอายุ 5 ขวบ ฉายแสงเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ชีวิตของเมธินีก็เปลี่ยนไป มัณฑนาหวังว่าจะได้เงินของฉายแสงที่เก็บไว้ให้เธอกับลูก แต่พันดาวยักยอกเงินทั้งหมด และยังไล่มัณฑนาและเมธินีออกจากบ้าน โดยจะเลี้ยงเจนจิราไว้ เพราะถือว่าเป็นลูกของฉายแสง มัณฑนาไม่พอใจจนเกิดเรื่องตบตีกับพันดาว ทำให้พันดาวตกระเบียงบ้านบาดเจ็บสาหัส ปาริสาแจ้งตำรวจจับมัณฑนาข้อหาพยายามฆ่าพันดาว มัณฑนากลัวติดคุก จึงพาเมธินีและเจนจิราหนีไป หลังจากไม่มีฉายแสง มัณฑนาก็ไม่มีงานเพราะเรียนมาน้อย และมีนิสัยรักสบาย จึงไม่ทนกับงานลำบาก ทำให้มีปัญหาเรื่องเงิน ส่งผลให้มัณฑนากลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ ติดเหล้าและการพนัน ชอบดุด่าและตีเมธินีกับเจนจิรา เมธินีจะคอยปกป้องเจนจิรา และแอบร้องไห้คิดถึงฉายแสง ด้วยความรู้สึกว่าชีวิตมืดมน จนกระทั่งได้รู้จักภาค หนุ่มน้อยรุ่นพี่ซึ่งบ้านอยู่ติดกัน ภาคจะเป็นคนที่ช่วยปลอบโยน คอยหลอกล่อให้เมธินียิ้ม คอยช่วยเหลือ เติมเต็มความอบอุ่นที่ขาดหายไป ทำให้เมธินีกับภาคผูกพันจนแทบแยกจากกันไม่ได้ จนเมธินีอายุ 12 ปี ภาคอายุ 17 ปี ชีวิตของเมธินีเปลี่ยนไปอีกครั้ง เมื่อเมธินีเห็นเจ้าหนี้มาทวงเงินที่บ้านแทบทุกวัน และตบตีมัณฑนาต่อหน้าเมธินีและเจนจิรา เมธินีสงสารแม่และน้อง จึงไปรับจ้างเป็นพนักงานล้างจานในร้านอาหาร จนได้เจอชายหนุ่มอายุ 25 ปี เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ในโรงแรมดัง ทรงยศเห็นเมธินีเป็นเด็ก แต่ก็รับจ้างทำงาน ทำให้คิดถึงชีวิตวัยเด็กของตัวเอง ที่เคยเป็นเด็กยากจนลำบาก ต้องกระเสือกกระสนเพื่อมีชีวิตที่ดี ทรงยศสงสารและเห็นเมธินีหน้าตาดี จึงขอให้เจ๊ปลวก เจ้าของโมเดลลิ่ง ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและพี่ที่ทรงยศไว้ใจ ช่วยปั้นเมธินีเป็นนักแสดงเด็ก เพื่อหาเงินเลี้ยงน้องสาวกับแม่ เมธินีเป็นเด็กขยัน อดทน ตั้งใจทำงาน ทำให้มีงานในวงการมากมาย โดยทรงยศติดตามช่วยเหลือเมธินีตลอด มัณฑนาเกิดความโลภจึงไล่เจ๊ปลวกออก แล้วรับงานรับเงินแทนเมธินีเอง เจ๊ปลวกโกรธมัณฑนาและสงสารเมธินี เพราะรู้ว่ามัณฑนาเห็นแก่เงิน รับงานไม่เลือก จนเมธินีไม่ได้ไปโรงเรียน จึงไม่มีสังคม ไม่มีชีวิตวัยเด็ก ไม่มีเพื่อน มีเพียงพี่ภาคที่เป็นเหมือนสายรุ้งในชีวิตอันว่างเปล่าของเมธินี ติดตามชมความสนุกของละครสายรุ้ง ทางช่องวัน 31